ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
มากันต่อในเกมที่3นะฮะเกมสุดท้ายแล้วนะคู่ระหว่างสีแดงเจอกับสีเขียวนะครับก็สลับฝั่งกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็สีแดงกลับมาอยู่ first pick นะครับส่วนสีเขียว
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
อยู่ second pick นะครับตอนนี้สีเขียวนำ 2-0 นะครับจะจบที่ 3-0 หรือว่าแดงไล่มา 1-2 นะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
ก็มีการแบนครับก็แบน สีแดงแบนอ้อยเลย RE ไม่ให้หลุดมาเล่นแล้วนะครับส่วนฝั่งสีเขียวแบนลิเลน่าเลยครับแบบไม่ให้เล่นเลยนะไม่ปล่อยให้เล่นเลยนะลิเลน่านะครับไม่หลุดเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นทีเด็ดของสีแดงนะ เขาเลยแบน 3เกมไปเลยครับไม่ให้เล่นนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
ส่วนแดงครับ first pick แต่แบนอาญานะครับก็คงไม่อยากเล่นเองนะแล้วก็ไม่อยากเจอด้วยนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่าย
ส่วนฝั่งเขียวครับแบนหยาเหมือนกันนะไม่ให้หลุดมาเล่นแล้วนะครับทั้ง RE ทั้งหยานะครับหลังจากเกมแรกนี่ทำผลงานได้ดีทั้งคู่นะครับทั้งบาส และก็ไก่นะครับเปิด first pick ครับด้วยเทลนาครับโหกลายเป็นว่าสีแดง หยิบเทลนาที่เป็น lane carry มาทั้ง3เกมเลยนะครับ ก็เป็น key หลักเลยนะครับผมซับเทลนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่าย
ซึ่ง2 เกมแรกก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่งของสีเขียวครับโอ้ หยิบเป็น <laughs> มีน่านะครับผมแล้วก็ไวเลตนะครับเมื่อกี้เสียงสูงนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับก็ตัวเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วเลยนะครับก็มั่นใจตัว2ตัวนี้ก็หยิบมานะครับ ฝั่งสีแดงครับหยิบลัมเบอร์นะครับนะครับก็ เกมแรก
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ก็เอาเทลกับลัมเบอร์นี่แหละนะมายืนเลนนะครับ แล้วก็ mage ครับโอ้มีการเปลี่ยนนะ mage เอาวิล่าครับ เอาวิล่ามาเล่นนะครับก็3ตัวเป็นเลน mage ของ เกมเนี้ยก็คือไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เกมแรกเป็นไอ้นี่นะครับเป็นคิกซี่นะเกมที่แล้วเป็นลอเรียวนะครับเกมนี้เป็นวิล่านะครับ เอาครับจะเอามูลาดหรือเปล่าโอ้มูลาดเกมที่แล้วโดนแบน
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
เกมแรกก็โดนแบนนะมูลาดนะครับแทบไม่หลุดเลยนะ สุดท้ายครับหยิบวูคองมาครับ มารับตัวเบิร์ดตัวล้วงตัวนี้ดีนะแต่ว่าต้องรอ skill late game นะครับถึงจะเริ่มเก่งนะ เอาล่ะครับก็สู่ช่วงแบนครับแบน phase ที่2ครับ ก็มาดูครับว่าแบนอะไรครับฝั่งสีแดงเหลือป่ากับ offlane นะครับ ที่มักจะเลือกมาหลังๆตลอดอยู่แล้วนะสำหรับ offlane กับป่านะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
แบนเพนครับเกมแล้วเขาแบนนะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
ก็แบนต่อเลยนะครับไม่ให้เล่นครับ โอ้โหฝั่งแดงแบนแบบ ไม่คิดเยอะครับแบนมูลาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวปัญหาครับเทลอนาร์ไม่ชอบอยู่แล้วนะมูลาดเนี่ยครับทำอะไรมูลาดยากมากนะครับ สำหรับเทลนะ ก็เลยแบนไปเลยครับวิล่าก็ไม่ชอบครับวิล่า ตัวบางๆที่ขาตายจะไม่มีใครชอบมูลาดเลยนะครับมูลาดเป็นตัวล้วงได้ดีมากนะครับ เอาละครับอีกตัวหนึ่งครับฝั่งสีเขียวครับก่อนจะเริ่มเลือกตัวเฟสที่2ครับ เดี๋ยวเขาจะแบนอะไรนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
แบนซูก้าครับโอ้ เอาครับต่อไปครับ อีกตัวหนึ่งครับของฝั่งสีแดงลืมไปเหลือสีแดงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แบนซูก้าครับป่า แพนด้าเป็นป่าที่ก็ถือว่าอยู่ในเทียงกลางนะครับ ก็ แบนไปเลยครับวูคองแพ้ทางด้วยนะครับก็แบน ตัวที่วูคองไม่ชอบนะครับ เหลืออีกตัวหนึงครับฝั่งสีแดงว่าจะแบนอะไรครับแบนนาคอสนะครับโอ้โหเกมที่แล้วค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเลยนะครับแบนทิ้งไปเลยนะครับก็โอ้โหสล็อตแบนของสีแดงนี่ เจาะไปที่ offlane กับป่านะครับป่านี่มีโอกาสเป็น3ตัวเลยมูลาดก็ป่าได้นะครับ เจาะไปที่บาสครับโอ้โห ให้บาสเหลือตัวเลือกน้อยที่สุดนะครับ ครับฝั่งของสีเขียวครับยีน่าเหรอครับยีน่าก็โอเคนะครับตัวมันสามารถ combo ขาตายแป๊บเดียวตายได้นะครับเป็นตัวที่ล้วงได้ดีมากนะครับ แต่ตัวมัน skill play ต้องมีพอสมควรครับถึงจะเล่นได้นะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะหยิบหรือเปล่าเปลี่ยนครับ โอเมนก็โอ้โห ก็โอเคนะโอเมนนะครับแต่ว่ามี off แล้วนะ หรือวูคองป่าก็ไม่แน่ใจนะครับวูคองก็ไปป่าได้นะ ต้องดูครับ โอเมนละฮะ มันจะ ดีเหรอครับเปลี่ยนฟอร์เรนครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
สุดท้ายครับโยกไปลิงป่าครับแล้วฟอร์เรน offlane ครับ โอ้ตัวสู้ฟอร์เรนอย่างมูลาดเนี่ยก็โดนแบนไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ฟอร์เรนก็จะเหลือน้อยลงนะมีเลียวมะครับที่พอสู้ฟอร์เรนได้ดีเลยนะครับ มีเลียวมะ1ตัวนะครับ แต่สู้มู ไม่ใช่สู้ฟอร์เรนอีกนี่ก็ หยานก็แบนไปแล้วนะครับหยานโยก offlane ได้นะครับแต่ว่า โดนแบนไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือคู่ต่อสู้น้อยลงนะครับ เอาลินดิสเหรอครับโอ้อย่างนี้เขา offlane อะ ป่าคู่เลยเหรอ ต้องดูครับว่าเขาจะหยิบตัวอะไรครับคงไม่ใช่เซตนี้หรอกนะครับ โอ้เอาอเลนมาเลยโอ้โห ฝั่งนั้นฟอร์เรนนะครับแต่กล้าหยิบอเลนมาถือว่าใจถึงเหมือนกันนะ ก็ โหอเลนจนตัวที่ไม่ค่อยชอบฟอร์เรนติโน่เท่าไหร่นะครับ แต่หยิบมาด้วยความมั่นใจครับก็มาดูครับว่าชนเลนกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับส่วนอีกตัวนึงครับซินิเทียครับ โหตัวนี้ก็เป็นป่าที่ โหเป็นป่าที่ตีระยะใกล้หรือระยะไกลก็ได้นะครับแต่เกมนี้ก็อาจจะรู้เล่นยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องมาดูครับสุดท้ายครับปิด การเลือกด้วยการหยิบเตียวเซียนครับซึ่งเกมที่แล้วหยิบมาก็เล่นได้ดีนะไม้นะครับ ก็มาดูครับว่า ดูหน้าทีมเนี่ยก็ดูจากตรงนี้เหมือนจะเป็นฝั่งสีเขียวนะ ดูจาก เล่นโอเคกว่านะครับเล่นเด็ดแบบไม่ combo เยอะแบบไม่ยุ่งยากเกินนะครับก็เป็นฝั่งเขียวที่ดีกว่านะครับ ส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยก็รอ skill เหมือนเดิมครับ3เกมที่เขาเล่นมาเนี่ยตัวแต่ละตัวเนี่ยต้องการเวลาทั้งนั้นนะครับถ้าผ่านต้นเกมได้ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคือ offlane นะฝั่งสีแดงนะครับคืออาเลน ว่าจะสู้ฟอร์เรนได้ดีแค่ไหนนะครับ ต้องดูครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า บทสรุปจะเป็นยังไงครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นแดงไล่ขึ้นมานะครับหรือว่าสีเขียวปิดไปเลย 3-0 นะครับ มาดูครับก็แข่งแค่3เกมเท่านั้นนะครับ โอ้แก้มเปลี่ยนมาเล่นเทลนะครับตอนแรกเป็นฟ้านะเล่นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแก้มเล่นนะครับแก้มไปเล่น carry บ้างนะครับ เอาครับ มาดูครับมาดูรายชื่อครับก็ เทลเป็นแก้มนะครับ วีล่าเป็นฟ้านะลัมเบอร์นนนะครับ offlane นี้ก็อาเลนของพี่ก้องนะครับ ซิมิเทียไก่นะครับฝั่งสีแดงนะฝั่งสีเขียวครับมีหน้าเจมนะครับ ไวเลตของกาโต้นะครับวูคองของฟิล์มนะครับฟิล์มโลกมาเล่นป่านะสลับกับบาสนะครับบาสมาเล่นฟลอเรนติโน่นะครับปิดท้ายด้วยไม้ครับเลน mid lane ครับเล่นเตลเซียนครับ มาดูว่าใครจะเปิดดีกันนะครับ ก็ สีเขียวจะได้บุกก่อนแน่นอนนะด้วยตัวละครนะครับ เรามาจังหวะนี้ครับดูดีได้ขู่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเทลมันยังเบาอยู่ต้นเกมนะครับขู่ได้นะครับแล้วฝั่งสีเขียวเห็นแล้วดึงมาจังหวะนี้ครับมากัน2คนต้องถอยก่อนครับมีวิลล่าด้วยเอาแล้ว เอาโหแล้วดูตรงนี้ครับเลี้ยวอันเลนโอ้โห อันเลนเปิดฟอร์เรนได้ก่อนแล้วครับเอาแล้วเลนที่มีปัญหารู้สึกว่ามีความเป็นห่วงมากที่สุดครับแต่ว่า เขาสามารถเปิด first blood ใส่ฟอร์เรนได้นะครับโอ้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เอาละครับ บาสก็อาจจะสีเหลี่ยมนิดนึงนะครับ กับพี่ก้อง โอ้โหโดน first blood เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ มาดูครับว่าเลนล่างมักจะมีประเด็นตลอดครับแล้วตันมาจังหวะนี้ต้อง flicker ครับ เตียวเซียน ไม้แต่ดูจังหวะนี้ต้องทุบออกแล้วกด flicker หนีครับนนท์ ครับต้องถอยกันก่อนครับก็ ยังไม่ได้บวกแบบจริงๆจังนะครับก็แค่ต่อกันเล่นๆครับแล้วมาแล้วครับไก่พยายามจะตีไข่ครับแล้วว่าจังหวะนี้มีหน้าครับตายเลยครับโอ้โหโดนเทลยิงฟรีครับ ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วเลือดน้อยด้วยนะไม่กล้าเปิดสุดนะครับเดี๋ยวบุคคองมาจังหวะนี้พยายามจะทุบอเลนครับเอ้าเลนล่างมีปัญหาโอ้โห มีการบวกครับแล้วโอ้โหได้เตียวเซียนด้วยครับ เอาละครับเปิดมาสีแดงดีกว่านะตัวต้องการเวลาแต่ว่าถ้าได้เล่นก่อนเนี่ย โอ้โหมีโอกาส snowball ได้เลยนะครับ เอาครับแล้วเก็บมังกรเลยครับกลุ่มความได้เปรียบครับสีแดงเอาละครับเปิดมาได้เล่นก่อนบ้างนะสีแดงครับแล้วโฟเรนเจนมันนูเอลครับต้องถอยมานะครับ ใส่ได้ไม่สุดครับเพราะว่ารู้ครับว่าฝั่งนั้นกำลังจะมาซ้อนนะครับ เอาครับ แล้วมาโดน stun และโอ้โหโดนเลยครับ โอ้โดนลิตเติ้ลเฟนครับ เอาครับเขามาพยายามยิงมีหน้า flicker โอ้โหจะ Dark Dominion ครับแต่ตายก่อนครับเลือดน้อยเกินครับและ Earth Splitter ของนนท์ครับโอ้โห flicker เดี๋ยวก็ได้ครับ ฟอร์เรนของบาสครับไปเก็บ Dark Slayer ให้ครับ เอาครับ วูคองมาเติมแล้วนะไม่รู้ว่าสีแดงเห็นหรือเปล่าแล้วมาจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้อง Dead as Sunset เลยนะครับแล้วโดนลำฟรีโดนลำฟรีจังหวะนี้ฟอร์เรนครับนี่ครับจะเสียเปรียบฟอร์เรนนี้แล้ว flicker ตามมาแล้วเรียบร้อยเลยครับปิดสกอร์ได้ครับ เอารับแล้วโอ้โหลัมเบอร์ยืนสูงเลยครับมาเช็คครับมาเช็ค vision ให้เพื่อนครับต้องถอยครับ ไปชั่วคราวครับโอ้โหเมื่อกี้4คนไม่มีใครเปิดลัมเบอร์เลยนะ ถ้าเปิดนี่มีโอกาสอยู่นะแล้ว stun โอ้โหต่อ CC มาจังหวะนี้ไวเลตหายเลยครับแล้วเข้ามาตรงนี้ครับแล้วมาดูกันว่าใครจะดีกว่าโอ้โห ฝั่งของสีแดงเขาเยอะกว่าแล้วครับแล้วก็โดน ลุมโถมแล้วตายเลยครับครับยังไม่สี่ดีครับยังโชคดีตรงนี้ครับแล้วตาบูคองมาครับ ไก่ครับต้องถอยครับ เอาครับ บูคองก็ถอยแล้วนะ แล้วตอนนี้ครับเลนบนครับ ตอนแรก first blood มันจะดีนะแต่โดนฟอร์เรนกดนะครับโดยตัวละครครับที่สู้ยากนะครับแล้วมาตัวนี้เจนเทลแมนลูเอลครับแล้วลำครับลำพยายามจะ เอาใครก็ได้นะตอนนี้ได้ครับได้วิลล่าและจะเอาต่อแต่จังหวะนี้โอ้โห ซินนิเทียถอยออกมาได้ครับเลยกลายเป็นว่าแลกกันไปครับเอาแล้วดูเลนล่างครับต้องโอ้โหต้องไถแล้วก็ถอยครับแล้วเอิร์ธสปิเตอร์สวยครับจังหวะนี้ยิงซอยไปที่วิเลตครับครับต้อง ดูเชิงไปก่อนครับตอนนี้โอ้โห เลนบนครับอันเลนฟรีครับ ได้ป้อมได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขีหมดพอดีครับ แต่เตียวเซียนของไม้นี่ขึ้นไปกันให้ครับไปกันแทนครับ นะครับต้องระวังนะครับ ฝั่งสีแดง แล้วมาออมหลังครับซินเนเทียเข้ามาจังหวะนี้เอาโดนดึงมาจังหวะนี้ครับ และเข้ามาพยายามจะตีไวเลตแต่มันไม่ถึงครับและเข้ามาครับผมปัดซาซาร่าครับโอ้โห แต่ว่าก็ได้มีหน้าครับและเข้ามาตรงนี้สีแดงมาเติมแต่ว่าต้องถอยครับโอ้โหคองตายต้องถอยครับต้องถอย โอ้โหสีแดงเข้ามาเยอะกว่าครับ เอาละครับแล้วมาดูเลนบนครับเอากันอีกแล้วครับโอ้โหอเลนครับ โอ้โหติดเส้นสู้ยากครับเพราะว่าเป็นเมจนะบางกว่าด้วยนะเลนล่างแตกครับ เอาครับ เป็นสีแดงนะที่โอ้โหรูปเกมดีกว่าเยอะเลยนะครับ มีการปะทะไฟกันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายครับสีแดงมักจะ ทำได้ดีตลอดนะครับโอ้โหแล้วพยายามยิงโถบ flicker หรือโอ้แล้วบัตรซาซาร่ามาครับแต่ว่า พยายามจะ เคลื่อนพีทีเพอร์ครับแต่โดนเขาสวนตายแล้วมีหน้าแล้วจันทเมนดูเอลครับเข้ามาของฝั่งบาสครับแล้วเข้ามาจังหวะนี้ลำได้ไม่สุดครับโดนเทลยิงฟรีต้องถอยครับ และเลนบนครับเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหติวเซนยิงสูงมากแต่ว่ามีฟอร์เรนครับที่มาคอยซ้อนแล้วครับถอยได้ครับ นะครับ แล้วเข้ามายิงฟรีครับ มาดูว่า dark ใครจะได้ครับจังหวะดีได้ครับซินได้แล้ววูคองมาพยายามเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่มีของครับโอ้โหเบามากนะครับไม่ติดคีวูคอง โอ้โหวูคองครับผม ถ้าติดคีเนี่ยคือโหดนะแต่ถ้าไม่ติดนี่คือแบบ fail เลยนะครับแล้วลำมาจังหวะนี้พยายามจะฟรีครับแล้วพยายามจะแลกแล้วแลกไม่ได้ครับโอ้โหแลกเทลไม่ได้ครับตายก่อนครับมีซีริเทียมาช่วยครับ เอาครับ เกือบจะได้แล้วกะจะแลกกับเทลครับแต่ว่าโอ้โหเทลไม่ตายครับ แล้วซีริเทียได้ทารอนแล้วนะครับ และได้เลนบนด้วยนะครับป้อมบน เอาครับโอ้โหเทลเซียนอเมริกาสู้สินครับตอนนี้ อยู่คนเดียวด้วยนะครับแล้วตอนนั้นเลนกลางมีประเด็นครับ และพยายามจะกอดฟรีเอ้า เหมือนโอ้โหมีหน้ากดอันติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาครับมาจังหวะนี้ครับและพยายามจะเข้ามาโอ้โหจะเซอร์ไพรส์ครับบูคองแล้วเข้ามาจังหวะนี้เราได้ด้วยนะครับเอาละครับสีแดงตายไป3คนแล้วครับเอาละครับสีเขียวสวนได้ดีครับ และจะเอาต่อด้วยนะครับแล้วไม่ได้โอ้โหเกือบได้ซินแล้วโอ้โหไวเลตจะโอ้โห flicker พยายามจะ flicker มายิงแหละครับแต่ว่ามันไม่ถึงครับโอ้โหเลยตาย ไปเลยนะครับไวเลต โอ้พยายามจะ trade แล้วครับแต่ว่าไม่ได้อ้าวแล้วเลน ล่างครับมีประเด็นครับแล้วอันเลนมาจังหวะนี้โอ้โหปีของครับได้หมดครับจังหวะนี้แล้วฟอร์เรนพยายามจะล้ำเอาแล้ว วูคองตายครับเลยว่าโอ้โหอาเลน ตายแต่ก็ได้วูคองนะครับ1 รุม 2นะเมื่อกี้เกือบได้หมดนะครับอาเลน ฝั่งของพี่ก้องครับ เอาครับเลนกลางเหมือนสีแดงจะเอาป้อมกลางให้ได้นะครับ เพื่อปลดล็อกป้อมกลางจะได้มีพื้นที่ในการเล่นเยอะขึ้นนะครับ แล้วมีหน้าครับพยายามจะมาโซนครับ แล้วไม่มีเพื่อนครับต้องยอมแหละครับต้องเลนกลางเข้ามาเยอะครับถอยครับต้องถอยครับ สีแดงครับ บุกอย่างต่อเนื่องครับ โอ้โหเอาละครับ เขาเริ่มมีของสีเขียวเริ่มอยู่ยากแล้วนะครับ เอาละครับ เราจะมาจังหวะนี้ครับ เข้ามา กิ้งยิงไวเลตก็ไม่สามารถกิ้งยิงได้ตามใจชอบแล้วครับโอ้โหวัวของสีแดงเยอะมากนะครับแล้วเข้ามาตรงนี้เอาลัมเบอร์ลึกไปหรือเปล่าแล้วโดนมาจังหวะโดนลุมกระทืบตายเลยครับนนท์โอ้โหอยู่ดีไปยืนอย่างนั้นนะครับโอ้โหเขาอยู่กัน5คนครับ โถม skill ใส่หมดเลยแล้วหายเลยครับเอาละครับโลมตายครับจังหวะนี้ได้โอกาสในการเปิด Infinite Slayer ครับโลมเขาตายแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงก็จะไม่กล้าขึ้นมานะครับเพราะว่าสีแดงก็รู้แหละว่าฝั่งนั้นเปิด Infinite นะครับก็พยายามจะดันเลนครับ มาพยายามจะ มาส่องครับแต่ว่าโอ้โหอยู่เยอะครับแล้วมาจะเอามีโอ้โหเจเซียนตายเลยเอาละครับเดี๋ยวเข้ามามีหน้าไม่น่ารอดอีกตัวเอาลิงก็ตายโอ้ ตำแหน่งในการยืนผิดพลาดไปหมดเลยครับสีเขียว กลายเป็นว่าสีแดงครับ จากกลุ่มการที่ของสีเขียวครับสีแดงเก็บได้3คนแล้วครับและก็จะไปเก็บมังกรแล้วครับล่าง โอ้โหไออะไรนะโฮลี่ไลท์ดากอนนะครับ ครับสีเขียว ไปพลาดแล้วครับสีแดงได้เปรียบต่อเนื่องครับโอ้โหได้อย่าง เหมือนจะแบบสีเขียวเหมือนจะได้แต่ว่าก็เสียให้เขาเหมือนกันนะครับแล้วเสียในการเสียไป3ตัวเลยนะครับ ตอนนี้แดงครับบุกต่อเนื่องครับ แล้วมาเอายืนอย่างนี้ครับมีโอลิงบูคอง แล้วมาจังหวะนี้เอาเทลโอ้ยเกือบสวนได้ครับโอ้เมื่อกี้บูคองครับพยายามจะมาคิดเบอร์เซเนตแล้วนะ โอ้โหมันจะขัดเทลแต่เทลสวนเกือบหายครับ โอ้ดีนะเพื่อนมาซ้อนนะครับเอาละครับ มาเอิร์ธสปิเตอร์ครับ ติดโล่ของเตลเซียนครับ passive เตลเซียนนะ ครับอยากจะบุกบ้างครับมีแวนการ์ดมาคอยดันบ้านครับแต่ว่าโอ้โหต้องถอยครับ แล้วเข้ามาตรงนี้ครับ ซินิเทียกับฟอร์เรนครับแล้วพยายามจะลำแล้วได้ครับ แล้วเอาไวเลต มายิงลาดได้นะครับโอ้โห เหมือนว่าจะบัตรซาซาร่าด้วยนะ แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับฟอร์เรนเวลาได้ลำฟรีเนี่ยคือเอาคือหยุดยากนะครับฟอร์เรน พยายามจะ เสนอหน้ามายิงครับแต่ว่าโอ้โหโดวิล่าเออสปิเตอร์มาแล้วเรียบร้อยเลยครับวิล่าตายครับโดนไวเลตสวนครับ อ๋อครับ พอได้อะไรกลับมาบ้านนะสำหรับสีเขียวครับ ไวเลตก็ใช่ว่าจะ นี่นะก็เอาวูคองเอาแลกเทลได้นะครับแล้วก็ถอยมาครับโอ้โหมังคีเบอร์เซเนตดีมากครับสำหรับวูคองของฟิล์ม และมาตรงนี้พยายามจะลำครับลำใส่เลนครับและอันเลนกด ulti มาครับแล้วต้องถอยครับต้อง flicker ถอยครับ โอ้โห มันจะได้แต่ว่าโดน โอ้โหเดดแอดซันเซ็ตนะครับโอ้โหชื่อ ulti อันเลนอ่านยากเหมือนกันนะ ผมอาจจะขาดบ้างขออภัยด้วยนะครับแล้วมาจังหวะนี้ถอยได้หรือเปล่าถอยไม่ได้ครับ ลัมเบอร์ตายอีกแล้วครับเอาแล้วโดนสวนเข้ามาโอ้โหบัตรซาซาร่าเลยครับ ไม่งั้นตายนะครับต้องดูดเลือดครับ แล้วคืนหัวมาจากนี้พยายามจะแลกไว้เลนแล้วได้ด้วยครับเอาละครับ เข้ามาจังหวะนี้แหละ เกือบจะโอ้โหต่อได้ครับดูดเลือดแข่งครับ แล้วฟอร์เรนได้วิล่าคืนมาครับแล้วก็ได้โอ้โหเอาวิล่าก็ได้ลิงโอ้โหดูไม่ทันแล้วตอนนี้ เอาครับ สีเขียวพอได้อะไรกลับมาบ้างแล้วนะครับ และเห็นครับว่ามีคนแอบอยู่พุ่ม ฝั่งข้างล่างครับฟอร์เรนครับพอได้เล่นเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเริ่มเป็นปัญหาของสีแดงครับ เอาครับ ดูจากของตรงนี้ก็โอ้โห ก็ ซินิเทียนี่ของก็หนาโอ้โหของนี่เยอะมากแล้วครับเริ่มตีใครก็ตายครับตอนนี้ แล้วมีบัตรซันซาร่านี่คือคอยพลิกเกมได้นะครับ ดูดเลือดครับมันแลกเลือดอ่ะมันไม่ใช่ดูดหรอกคือการแลกเลือดนะครับ อาจจะเผื่อไปเรียกดูดเลือดขออภัยด้วยนะครับ เอาครับเลนบน มีประเด็นหรือเปล่าเห็น เหมือนจะปะทะกันนะครับแต่สุดท้ายไม่ได้ปะทะกันนะครับ แต่เข้ามาบูคองเอ้าจะทุบแต่โดนลัมเบอร์ผลักออกครับ อุปารามจะลำครับ ต้องดูครับ ต้องดูดีครับว่าสีแดงเขาอยู่ตรงไหนนะครับสีแดงครับจากเริ่ม บุกช่วงกลางต้นเกมถึงกลางเกมถึงกลางเกมนี่เริ่มสีเขียวเริ่มบุกกลับมาบ้างแล้วเอาแล้วมาจังหวะนี้ครับโอ้แล้วบัตรซันซาร่าครับ โอ้โหแล้วเป็นมีหน้าตายแทนครับนี่ครับแล้วสีแดงใครเอาแยกเป็นสองไฟครับแล้วเลนเก็บโอ้โหพวกแถวหลังได้หมดเลยนะครับเอาฟอร์เรนลึกไปหรือเปล่าแล้วตายครับลึกเกินไปครับ ผู้แบ่งเป็นสองไฟอาเลนคอยไปล้วงหลังให้ครับแล้วฆ่าทั้งไวเลตฆ่าทั้งเตลเซียนได้นะครับ โอ้โห เอาครับ วูคองไม่อ้าวต้อง flick ครับต้อง flicker แล้วยิงสวนเลยครับแล้วตายครับโอ้โหวูคอง พยายามจะไปตีเทล flick ออกได้ครับเทลเป็นแก้มเล่นด้วยนะครับ แก้มเล่น carry ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่สู้โอ้จะสวนครับ จะสวนจะเอาบาแลกครับและได้ด้วยครับอย่างน้อยเอาบาแลก มาก็ยินดีครับเอารับสีแดงได้บาแลกก่อนนะครับ แล้วก็อตสเลเยอร์กำลังจะเกิดแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง15 นาทีแล้วนะครับ เอาครับ สีเขียวครับต้องเป็นฝ่ายตั้งรับครับในเกมนี้นะครับ เคลียร์ Infinite Slayer ก่อนครับ เข้ามา เอาครับ ต้องโซนครับ God Slayer เกิดโอ้โหฝั่งของสีแดงด้วยนะครับโอ้เป็นใจด้วยนะครับ และเทลต้องถอยมาโอ้แล้ว flicker จะ flicker แล้วกด Dark Dominion ครับแต่ว่าไม่ถึงครับระยะไม่ถึง มาครับ เห็นว่าฝั่งสีเขียวอยู่เลนบนนะครับ แต่ก็เกิดล่างนะครับ ต้องดูครับ แอบครับหา คนหลงครับ และสีเขียวก็ไม่กล้ายืนสูงครับเพราะว่าอาจจะโดนดักได้นะครับเอาแล้วบาสไม่โอ้โหบาสไม่โอ้โห บาสหลงครับกลายเป็นสีเขียวครับยืนตำแหน่งหลุดไปก่อนนะครับเอาครับโอ้ไม่คิดว่าเขาจะดักกันอยู่ข้างบนเหรอครับ โอ้โห โดนลุมกระทืบตายเลยครับแล้วมีโอกาสเปิด God Slayer เลยนะครับเพราะว่าคนเยอะกว่านะครับ เอาครับ ลัมเบอร์ มาเช็คพุ่มตรงนี้ครับมันเปิดได้เลยนะเอาจริงครับเพราะว่า แต่ก็ไม่มั่นใจครับไม่รู้ว่า เปิดรอบนี้มันจะได้ชัวร์หรือเปล่านะครับเนี่ยมีหน้ามาส่องแล้วนะครับพยายามไปเช็ค dark แต่ก็ต้องถอยครับ เขายังไม่เปิดนะครับก็ยังมีความจำเป็นที่เอาฟิล์มลึกไปหรือเปล่าครับแล้วมาครับอเลน เอาครับและเข้ามาพยายามจะปาดมาจังหวะนี้ครับเอาครับแล้วลัมเบอร์ก็มาครับมันจะรอดหรือเปล่าและเข้ามาจังหวะนี้ตายครับ ยืนสูงไปครับวูคอง โอ้ฟิล์มหลุดตำแหน่งนะครับและแบบนี้ป่าตายครับโอกาสสูงแล้วที่สีแดงครับจะเปิดก๊อตก่อนนะครับแต่ยังไม่เปิดครับ กาจะบุกหรือเปล่า นะครับ แต่ถอยมาเปิดก๊อตดีกว่านะเพื่อความชัวร์ครับ เอาละครับคนเยอะกว่าเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เปิดได้ก็เปิดครับแล้วสีเขียวมาเช็คแล้วนะครับ และเห็นแล้วครับว่าเขาเปิดก๊อตโอ้แต่ว่าเอาจะพันจะฟิกครับโอ้โหมีหน้าโอ้พยายามจะฟิกเซอร์ไพรส์ครับแล้วเข้ามาจังหวะนี้ครับเอามาดูฟานไฟว่าใครจะ ดีลกันครับแล้วยิงไปครับแล้วได้เลนด้วยนะเอา double kill ครับ ได้ทั้งอเลนได้ทั้งซินละครับเอาครับ เสียก็แต่ได้คือมา2คนนะสีเขียว แต่ก็แลก2ดีนะครับ เสียทั้ง วูคองช่วงตอนนานมาแล้วนะครับแล้วก็ ไปเสียมีหน้าอีกนะครับ ครับก็ ถือว่ากลับไปตั้งหลักครับเพราะเสียฝั่งละ2คนนะครับ ครับ ก็โอ้โหถ้ารอเวลาอย่างเงี้ยจะเป็นสีแดงนะครับที่จะได้เล่นนะครับเพราะว่าเขาได้ dark นะ เขาได้ God Slayer นะครับ เรามาดูครับ มาครับ ดันมาก็เคลียร์ครับ แต่ว่าอ้าวเห็นแล้วครับโอ้โหต้องออกมาครับพิมพ์ จะดักคนตัวบางเหรอครับแต่ว่ากลายเป็นลัมเบอร์ครับมาเช็ค แล้วยืนจุกกันอย่างนี้ครับแล้วสีเขียวพยายามจะดัน wave ครับ wave creep ให้มันสูงนะครับ เพื่อที่จะ ส่งภาระไปให้สีแดงนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับเห็นลิงแล้วนะครับ เอาครับ นี่ครับต้องมากันครับพี่ก้อง เคลียร์คลิปก่อนครับ แล้วเข้ามาตรงนี้ ลองหนมาครับ แล้วขยับมาเรื่อยๆครับซิน เอาครับ แล้วเข้ามาบูคองทำไมยืนนิ่งๆ เลนเห็นแล้วนะครับแล้วเห็นบูคองยืนนิ่งๆเอา AFK อย่างนี้ก็โดนครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบูคองผมเห็นสักพักแล้วนะแล้วเข้ามาปัดซาซาร่าครับแล้วเกิดใหม่ครับครับมี passive ของซินครับเอาแต่โอ้ระเบิดตัวเองตายครับนึกว่าจะมี passive นะครับ โอ้สีเขียวตายสี่เลยครับมัวแต่โฟกัสซินครับโอ้เลนล่างครับสีแดงครับโอกาสจบบ้านสูงมากนะครับ เอาครับ fight ครั้งนี้เป็นสีแดงชนะครับ แล้วมา fight ชนะช่วง late game ด้วยนะครับ และได้ God Slayer ด้วยนะครับโอ้แต่ติวเซียนแรงครับ และโดนแช่มาจังหวะนี้แล้วกดบิสซาดครับ โอ้โห ได้เทวนาถครับ เอาครับจะเบรกการจบบ้านของสีแดงได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าสีแดงครับมาแล้วเหลือคนเดียวครับ จะเอาอยู่หรือเปล่าแล้วมาจังหวะนี้โดดมาของเลนครับ และเข้ามาเรื่อยๆครับ กันไม่อยู่ครับ และเหลืออีก3วิสีเขียวจะเกิดแล้วครับแต่ว่าไม่ทันครับ สีแดงได้แต้มไปในเกมนี้ครับ ก็จบลงครับเป็นสีแดงแพ้สีเขียว1-2 เกมนะครับ ก็เกมนี้สีแดงชนะ แต่สกอร์รวมเนี่ยสีเขียวชนะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปนะคู่ระหว่างสีน้ำเงินเจอกับสีเหลืองนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับสีแดงกับสีเขียวก็สนุกมากนะ ก็เกมนี้กลายเป็นสีแดงครับที่เอาชนะไปได้นะ MVP เป็นพี่ก้องครับ เกมนี้เด่นมากนะครับผมถึงว่าจะได้ first blood ด้วยแล้วก็ไปเสียเหลี่ยมให้ฟอร์เรนไปช่วงหนึ่งนะครับ แต่ท้ายครับก็ เป็นตัวแบกตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวล้วงนะมีช่วงหนึ่งครับที่ไปล้วงทั้งติวเซียนและไวเลตครับทำให้เบรกการบุกของสีเขียวได้นะครับจนสุดท้ายครับเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 33-20 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่นะครับคู่ระหว่างสีน้ำเงินเจอกับสีเหลืองครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ